กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็อยู่ป่าคือเก่าเลยพี่น้องนะ เมื่อคืนนี้มานอนอยู่ถ้ำนี่เนาะ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็จะไปหาเห็ด หาเห็ดบดพี่น้อง หาเลาะดงเนาะหาเลาะดงหาเห็ดบดมากินข้าวแล้วก็สิหา เห็ดสิกลับบ้านเลยนะพี่น้องมื้อนี้ ว่ามันสิได้หรือบ่ได้พี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย อ่าตัวพี่น้องหอนี่เห็ดหลายเต็มหอนอะยะเลยเนาะ หอนเดียวนี่ก็พ่อแกงแล้วพี่น้องเอ้ย หอนนี่สิ ขนาดเนาะบุ หอนนี้กำลังกำลังเป็นกระจูมนะ
อืม
ก็ได้ เวลาเติมแล้วบ่เฮ้ย
เออ
โอ้ยได้หลายเติมเลยแน่เนาะ
หลายตัวเลย
ตัวนี้ก็
มันใหญ่เลยโอ้ชอบแล้วทำไง
ตัวนี้ก็ไปโอ้ได้หลายเลย
นี่มันน้อยคือ โอ้ยเอา เพื่อจะได้มาอีกบ้านนี่ จักมือใดอีก
โอ้เป็นกระจูมไม่พบเป็นกระจูม
แต่นั้นมันอยู่ในด้านนั้นมันใหญ่กว่านี้ได้นี่
อืม
บนมันแห้ง นี่มัน
วันนี้กำลังพอได้กินนะพี่น้องนะ โอ้เนาะโอ้ ลาบลาบใช่ปะ โอ้ยยังหลายพี่น้องโอ้ โอ้โอ้โถ เพชรทั้งหมดพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้โอ้ เห็นเห็ดแล้วพี่น้องเห็ดหากะหากะตูมหากะอ้อเนาะ นี่คือเห็ดบดนะพี่น้อง หากะบานหากะเยอะอันนั้น ยังมาทันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มาแกงก็พี่น้อง โอ้ นี่ก็หากะหากะรอรอนะพี่น้อง มันใหญ่เนาะ นี่ก็หากะ หากะเยอะใหญ่นะพี่น้องให้ฮอนบ่แห้งเนาะฝนตกใช่มันเนาะ ถ้าฮอนมันแห้งอ้อลายนะพี่น้องเห็ดบดนี่ นี่พี่น้องเอาตามง้ามันเนาะเพราะว่าง้ามันน้อยมันแห้งไวนะพี่น้อง โอ้ยังยังอยู่ ไรยังไรยัง เฮ้ย มาที่ขึ้นกระแตพี่น้อง โอ้ ขึ้นกระแตบ่หรือขึ้นแล่น <coughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้เอาโกนเอ้ย จุ๊บ เห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันยังไม่ทันใหญ่นะพี่น้องนะมันยังเป็น จูมอยู่เนาะมันยังน้อยอยู่เนาะ แต่ว่าก็น้อยก็เอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิเมื่อแล้วเนาะ เอามาแกงใส่หน่อไม้นะพี่น้องนะหาหน่อไม้ไปนำเนาะ ใส่หน่อไม้ไหล นี่พี่น้องนะ ถ้าว่าหอนมันแห้งนี่อ้อลายนะพี่น้องนะอ้อเต็มหอนเลยเนาะ อันนี้มันยังไม่ทันอ้อลาย มันหาอ้อแต่ไม้น้อยไม้อัน ตัวใดมันแห้งมันอ้อเนาะตัวเริ่มแห้งมันบ่ อ้อ ไปได้มามุม ไปหาไรเนื้อแล้วไหมหมอนี่ หมอแดง พอยัง หาหน่อไม้ไล่ไปพร้อมพี่น้องเอ้ย เด็ดแล้วพี่น้องหอนนี่เนาะ หากระจูมนะพี่น้อง โอ้เนาะ นี่พี่น้อง มันก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง เข้าไปในโอ้ยยังมันออกหลายนะพี่น้อง รอบหน้าเนาะมันฮือหาหน้านี่ออกหลายแล้วหานี่ฝนตกใช่มันนะพี่น้อง โอ้ย หากเป็นกระจูมพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้ นั่นใหญ่แท้เนาะ จูมก็เอาแล้วพี่น้องเอ้ย จูมก็เอามากินละ ว่าบ่ได้มาดูนะพี่น้องนะ เฮ็ดนะกำลังเย็บปลอก็มีพี่น้องเอ้ยนะ กำลังจะพ้นเนาะ ฝนตกใส่มันก่อน หอมนี่เริ่มใหญ่หลายแล้วพี่น้อง พี่น้อง อันนี้จำนี้นะพอดีแกงนะพี่น้อง นี่นะพอดีแกงเนาะ มองนี้นะมันแปดนะพี่น้องแต่มันหันออกเนาะ บอลเลอร์มันหกแล้วมันบ่ทันแห้งแล้วมันบ่ออกนะเห็ดอันนี้นะ เห็ดออกตามธรรมชาตินะพี่น้องนะ ไม้มันหักเนาะมันหักลมพัด เห็ดอีกแล้วพี่น้อง ตามงามันเนาะ น้อยนะพี่น้องนะออกบ่หลาย เท่านั้นก็ออกน้อยหนึง เฮ้ย จึ๊บ หน่อไม้ไล่พี่น้องขอหน่อไม้ไล่ โอ้นกกระโตกฮ้องนกนกอันนั้นเนาะ นกแก้วพี่น้องเอ้ย นกแก้วก็หลาย โอ้ถึงไม้พุ่นเนาะ นกกระโตกนกฉละนกแก้วฮ้อง มันหาเอาตามไม้น้อยๆพี่น้องเอ้ยบอกว่ามันแห้งไวเนาะ งามันนั่นน่ะ เออลำมันน่ะมันบ่ออกงามันก็ออกบางงา พอเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดพอดีกินเนาะ หากะอันนั้น มันปะหม้อนะพี่น้องนะ นี่หากระจูมเนาะตัวนี้พอดีกิน พี่น้อง โอ้ยเบิ่งมุมเย็บเฮ็ดเย็บเฮ็ด เฮ็ดเย็บเฮ็ดเอาเฮ็ดก่อน นี่พี่น้องนี่ โอ้ ยุ่งกระลายพี่น้องเอ้ย ตัวนี้หากำลังออกนะพี่น้องนะหากระจูมเนาะ โอ้ หากำลังเป็นกระจูม ตันใหญ่ ตอนนี้ก็หลายอยู่นะพี่น้องนะ วุ่นเนาะ โอ้ พี่น้อง โอ้ พอดีแกงนะพี่น้อง พอดีแกง ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องว่าสิได้แกงเฮ็ดกิน
พอบ่น้ำอ่ะ
ง่ายเนาะกินง่ายแล้วก็สิกลับบ้านเลยนะพี่น้องมื้อนี้นะ
ตัวแล้วน้ำสิ
แกงเห็ดท่าหมู่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องหมู่ยังบ่ทันมาเนาะ เพราะว่าเขาไปหาเห็ด นี่ก็กำลังพดนะพี่น้องนะแกง กำลังพด ใกล้สิได้ ซิมได้กินแล้วเนาะ มากะนอนพักผ่อนมันเมยพี่น้องเอ้ยเมยไล่หมูป่าเนาะ อ่าบัดนี้ก็จะได้กลับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยหาเลาะเฮ็ดนำทางเนาะ มามา
อ้าว มันก็บอกก่อนมาบ้านี่
โอ้ย กลับบ้านกลับซอง
เอา
มาซ้ำ
เอาโมนึงนาที เก็บเอา เขาเราไปทิ้ง
หาเลาะเฮ็ดเมื่อนำทางแล้วพี่น้องเอ้ยหาเลาะหาเฮ็ดเมื่อนำทางเนาะ โอ้ หมดบ่
นั่งนั่งนั่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบอกขอบใจขอขอบพระคุณที่พี่น้องที่รับเบิ่งรับชมตะอยู่พี่มันก็แห้งล่ะ
โอ้ย ฝากกดไลค์กด
กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีสบายดีเนาะ